สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ 24-31 ตุลา 2564 มาดูกันว่าท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงหรือว่าทิศทางนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะบางทีดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อ นำไปปรับใช้นะคะ นะ ไม่ต้องแบบว่า ดูแบบ ต้องเชื่อทุกอย่างนะคะเราดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆหรือว่าบางอย่างบางสิ่งบางอย่าง มันเราสามารถที่จะนำไปปรับได้นะคะเอามาดูท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เนาะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเลือกเลย10ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกใบหนึ่งนะคะ10โอเคค่ะ สำหรับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะ มาดูกันเลยว่าในรอบสัปดาห์นี้ไพ่ใบแรกท่านจะได้อะไรนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่เดทนะคะ ใบที่2 2เหรียญนะ ไพ่เดทไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปนะบางสิ่งบางอย่างมันก็มีวิธีการแล้วก็วิธีการไปปรับว่าจะปรับยังไงนะคะ ไพ่ใบที่3 Nine of Swords นะคะ ใบที่4ค่ะ2ถ้วยเห็นไหมในความ โชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะ The High Priestess นะคะ เห็นไหมคะไพ่ Emperor นะคะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวคุณเองนะ แล้วก็ไพ่ The Lover นะไพ่ใบถัดไป Strength คุณเป็นคนเก่ง คนแกร่งคนเก่งอยู่แล้วนะคะ แกร่งและเก่งเก่งเลย Temperance นะคะคุณอยากมีการเปลี่ยนแปลงดูไพ่ใบสุดท้ายของคุณสิไพ่ใบสรุป10เหรียญ นะคะ10เหรียญไพ่มหาเศรษฐีไพ่แบบค่อนข้างจะโอเคมากเลยอ่ะดีนะทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งต้นอาจจะไม่สวย ตอนตั้งต้นไม่สวยแต่ตอนจบสวย นะ ดูไพ่ของคุณแล้วจะรู้ว่าเลยว่าตอนเริ่มต้นอะ เริ่มต้นของคุณนะ เริ่มต้นไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ เดท ไพ่เดทเนี่ยไพ่บางสิ่งบางอย่างไพ่บอกว่าคุณต้องจบบางสิ่งบางอย่างนะในรอบสัปดาห์นี้นะ สาวไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่เนาะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดหรือคุณลงมือทำแล้วมันไม่โอเคอ่ะ จบมันเลยนะคะ จบยุติจบแล้วเริ่มใหม่ คือไม่ต้องทำต่อแล้วนะคะบางสิ่งบางอย่างคือมันทำต่อแล้วมันไม่ค่อย work มันไม่ค่อยดีอาจจะ ทำบางคนลงทุนขาดทุนนะคะบอกอ้าวขาดทุนก็รอขาดทุนไปเรื่อยไม่ได้นะคะฉะนั้นก็คือบางสิ่งบางอย่างมันต้อง ไม่ต้องทำมันละ ลอง วางอันนี้ลงแล้วลองเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะว่าทำไมนะคะพอมีไพ่เดทขึ้นมาไพ่สองถ้วยขึ้นมานะโอ้ขออภัยสองเหรียญขึ้นมานะไพ่สองเหรียญเหมือน หมุนเงินอะ คือสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้มันไม่ได้ช่วยส่งเสริมให้คุณแบบดีขึ้นอะ บางคนนะพูดถึงเรื่องบางคนที่ลงทุนทำธุรกิจหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรแล้วแบบ มันยังไม่ได้กำไรมันยังไม่เห็นผลมันยังทำให้คุณต้องหมุนเงินนะคะหมุนเงินไปสองเหรียญหมุนเงินช่วงนี้คุณอาจจะหมุนเงินหน่อยเนาะ แต่พูดภาพรวมก่อนคุณต้องหยุดนะคะ ต้องยุติต้องหยุดมันก่อน ก่อนที่จะลุกลามไปมากกว่านี้นะคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่นะคะ เป็นคนที่ ร้อนแรงใจเร็วด่วนได้อะไรประมาณนี้นะคะคุณเหมือนจริงๆคุณก็เป็นคนเก่งเนาะคือสู้แบบสู้ไม่ถอยนะ สู้แบบสู้ไม่ถอยสู้แบบ โอ้มีอะไรทำมีอะไรเนี่ยสู้แต่บางทีการสู้อะต้องมีทิศทางต้องดูเนาะกะระยะให้ดีดูทิศทางให้ดีว่า ช่วงนี้สมควรลงทุนไหมช่วงนี้ควรทำอะไรไหมอะไรเงี้ยนะคะก็คือโอเคคำว่าสู้อ่ะดีสู้ไม่ถอยก็ดีนะคะแต่ว่าสู้ต้องมีหลักการสักหน่อยเนาะ มีหลักการนิดนึงนะคะคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคนที่คุณรักนั่นแหละจะคอยช่วยเหลือคอยเมตตาคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะมีอะไรเขาก็หยิบยื่นมาช่วยเหลือนะ ในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ จริงๆคุณอะใจคุณอะมันโลเล <laughs> ถ้าดูอย่างนี้เนาะ โดยพื้นฐานนะตัวคุณเป็นคนที่ไม่หนักแน่นพอ นะเป็นคนที่ใจโลเล ใจโลเลเหมือนว่าอยากทำไม่อยากทำนะพอไพ่ไฮเทสขึ้นมาแสดงคุณเป็นคนที่มีเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายใจโลเลนะคะ นะ เขาบอกว่าให้คุณเป็นคน บุก มั่น <laughs> ขยันอดทนบุกบั่นมั่น นะคะใช้คำว่าสงสัยใช้คำผิดแหละ นะคะ ก็คือนะคะ นะ อนาคตอันใกล้นี้นะคะคุณจะ อาจจะประสบความสำเร็จ ด้วยตัวของคุณเองนะ ฟังดีๆค่ะคุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองสมมุติว่าอาทิตย์นี้นะ สมมุติว่าคุณขยัน ขายของ ขายของแล้วเป็นยังไงพอสุดท้ายยอดขายคุณจะปังมาก นะคะยอดขายคุณจะปังจะดีนะคะ แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่พอไพ่ Emperor ขึ้นมา คุณต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ทุกสิ่งอย่างคุณจะสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ นะ มาดูปัญหาหน่อยสิ ปัญหาอุปสรรคของคุณนะ คุณมีปัญหาเรื่องความรักอะ The Lover คุณจะมีปัญหาในเรื่องของความรักไม่รู้ว่า ท่านที่เกิดวันจันทร์เนาะปัญหาของคุณก็คือ คุณรักใครรักแบบรักหมดตัว รักหมดตัวรักหมดใจ ไม่รู้นะรู้สึกอย่างนั้น <laughs> พอไพ่ Lover ขึ้นมา ปัญหาที่เข้ามาทุกอย่างเกิดเพราะจากความรักคุณลืมอะไรหรือเปล่าคุณลืมรักตัวเองหรือเปล่านะคะปัญหาในเรื่องของความรักนะเขาบอกว่าให้คุณอะเป็นคนเก่งคนแกร่งนะอดทนผ่านช่วงนี้ไปได้นะ คุณจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลยพอไพ่ Temperance ขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคุณอยากเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่คุณต้องมีความอดทนอดกลั้นมีความขยันนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองพอไพ่สุดท้ายขึ้นมาไพ่มหาเศรษฐีขึ้นมาหรือไพ่10เหรียญนั่นเองนะแต่คำว่ามหาเศรษฐีของทุกคนไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะแบบ แค่นี้ถือว่าโอเคฉันมีอยู่มีกินมีใช้ละ แต่สำหรับบางคนเขาลงทุนใหญ่เล่นการใหญ่เขาก็ต้องคาดหวังอะไรที่มันใหญ่ๆนะคะ เนาะ คือเริ่มต้นไม่ค่อยสวยไม่ค่อยดี ช่วงต้นสัปดาห์คุณอาจจะแบบ เหนื่อยหน่อยหมุนเงินอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกสิ่งอย่างคุณยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะแล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้พอสุดท้ายจะดีนะคะมาดูเรื่องความรักนิดหนึ่งเนาะ พูดเรื่องการงาน การงานคุณจะดีเนาะการเงินคุณหมุนเงินส่วนสุขภาพเนาะสุขภาพให้ระวังเนาะสุขภาพให้ระวังเจ็บป่วยนะช่วงนี้อากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะอาจจะมีการเจ็บป่วยได้นะคะให้ระวังเนาะ เรื่องของการเจ็บป่วยนะไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวคุณเนาะอาจจะมีการเจ็บป่วยได้นะคะให้ระวังมาดูในเรื่องของ ความรักเนาะ ความรักเปิดให้3ใบพอนะคะ3ใบนะคะ โอเค 1 2ความรักสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาดู ท่านที่เกิดวันจันทร์ความรัก เขาบอกว่าความรักเนาะในคนโสดพูดรวมๆเลยในคนโสดนะคะ ในคนโสดเขาบอกว่า express your love <laughs> เขาบอกว่าในคนโสดเนี่ย บางทีบางอย่างคุณคิดถึงจะมีคนเข้ามาให้คิดถึงนะ ในคนโสดนะจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกคิดถึงรู้สึกอยากสานสัมพันธ์ต่ออะไรประมาณนั้นนะคะในคนโสดนะส่วนในคนที่มีคู่แล้วนะคะในคนที่มีคู่แล้วบอกว่าให้ทำตัวให้โรแมนติกถ้าอยู่ห่างกันอะ calling in your soulmate นะคู่ของคุณก็บอกว่าให้คุณ อาจจะคิดถึงกันบ้างโทรหากันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ สร้างความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก็โรแมนติกเนาะ อันนี้สำคัญนะคะ โอเคนี่คือของ ดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะขอให้คนเกิดวันจันทร์โชคดีมีความสุขค่ะ